สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนายต้นตาลครับวันนี้พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับวันนี้ครับผมอยู่กับ Active Subwoofer จากแบรนด์ KLIPSCH นั่นเองฮะ เป็นแบรนด์ดังจากประเทศอเมริกาถูกออกแบบมาสำหรับความบันเทิงเต็มรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงครับที่จะเติมเต็มย่านเสียงเบสให้กับเครื่องเสียงท่านผู้ชมนะให้หนักแน่นและทรงพลังมากยิ่งขึ้นครับ และวันนี้ครับเราอยู่กับ KLIPSCH R Series ครับซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับนั่นก็คือ R-100SW ครับและนี่ครับ R-120SW ครับความแตกต่างหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของขนาดซับวูฟเฟอร์และกำลังขับนั่นเองครับทีนี้มาดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็สเปคกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็น R100 นะฮะหรือ R120 นะฮะในส่วนของตู้เนี่ยเขาทำจากไม้ MDF นะครับผมซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานนะป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับเนี่ยแล้วก็สวยมากๆเลยลายไม้ของเขานะครับและไฮไลท์นะครับอยู่ในส่วนของดอกซับวูฟเฟอร์นั่นเองครับท่านผู้ชมฮะต้องบอกเลยนะครับว่าสีสันของเขาสวยงามมากๆนะเป็นสีส้มอิฐนะหรือเป็นสีทองแดงเลยนะฮะที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของดอกซับวูฟเฟอร์ฮะเขาทำจาก copper หรือทองแดงนั่นเองครับจะช่วยนะครับในส่วนของย่านเสียงเบสที่ออกมานะให้เสียงที่ออกมาเนี่ยใสชัดสะอาดแล้วก็ทรงพลังครับผมมาดูในส่วนของ knob กันบ้างนะครับนี่เป็นด้านหลังของเจ้า R-100SW นะนี่ก็จะเป็น Volume Control นะครับผมแล้วก็มาพร้อมตัว Low Pass Crossover Control ครับผมเราสามารถควบคุมความถี่นะครับในการใช้งานนะครับได้ตั้งแต่ 80 Hz จนถึง 120 Hz แล้วก็มาพร้อม Phase Control ด้วยครับคือสวิตช์ตัวนี้นะเลือกแบบ 0 องศาหรือแบบ 180 องศานะครับซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสร้างเสียงเบสที่ชื่นชอบได้อย่างลงตัวครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของสวิตช์ on off แล้วก็ standby นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ RCA input นั่นเองครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะดูเป็นตัวไหนดีนะครับทีมงานแนะนำแบบนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีห้องนะครับดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะเนี่ยไซส์ขนาดย่อมจนถึงขนาดกลางเอาเป็นว่าไม่เกินประมาณ 3x4 เมตร R-100SW เนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับแต่ถ้าเกิดมีห้องที่ขนาดใหญ่กว่านั้นครับก็แนะนำเป็นตัว 12 นิ้วครับเจ้า R-120SW ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ผิดนะฮะว่าถ้าเรามีห้องที่มีขนาดเล็กแล้วอยากใช้ตัว 12 นิ้วเนี่ย ก็สามารถเลือกใช้งานได้เช่นเดียวกันครับและท่านผู้ชมเองก็ยังสามารถที่จะเลือกวางซับได้ครับว่าจะวางตำแหน่งตรงไหนจะวาง 1 ใบหรือ 2 ใบนะครับก็เลือกได้ตามใจท่านผู้ชมเลยครับเจ้า R Series เนี่ยราคาคุ้มค่าน่าคบหามากๆครับผมเจ้าตัว R-100SW เปิดตัวอยู่ที่ราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นครับส่วนรุ่นพี่อย่างเจ้า R-120SW เนี่ยราคาก็อยู่ที่หมื่นกลางๆครับเดี๋ยวทีมงานแปะลิงก์รายละเอียดพร้อมราคาไปให้นะครับแน่นอนครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่สนใจก็สามารถเข้ามาทดสอบทดลองฟังเสียงได้ที่ช็อปหน้าร้านของเราเช่นเคยครับขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ